ในเรื่องของการสร้างอาชีพของวัยรุ่นคนรุ่นใหม่กันก่อนค่ะ
ค่ะ
คุณนราวดีค่ะที่คว้าโอกาสทองนะคะช่วยชาวมาเลเซีย
ค่ะ
ในช่วงที่ชาวมาเลเซียมาท่องเที่ยว
ค่ะ
โดยการเปิดร้านขายไอติมกะทิหรือว่าไอศครีมกะทิเคยกินไหมคะ
อ๋อชื่นชอบมากเลยค่ะเป็นคนที่ชื่นชอบการทานไอศกรีมมาก
ใช่ไหมคะก็ไอศครีมกะทิเนี่ยหรือว่าที่ทำมาจากมะพร้าวต้องบอกเลยว่าหวานมันอร่อย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะพาไปดูอาชีพของประชาชนที่นั่นกันค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะที่ร้านขายเสื้อผ้านัชชาสามิลาสงขลาร้านดังค่ะย่านริมชายหาดสามิลาสงขลาเนี่ยมีลูกค้าทั้งชาวไทยแล้วก็มาเลเซียรวมไปถึงสิงคโปร์และอินโดนีเซียนะคะเข้ามาอุดหนุนซื้อเสื้อผ้าอย่างต่อเนื่องค่ะโดยนางสาวนพรัตน์ชูมนุษย์หรือน้องมะนาววัย 24 ปีค่ะซึ่งเป็นน้องสาวของคุณนิชามนชูมนุษย์เจ้าของร้านขายเสื้อผ้านัชชาสามิลาสงขลาเนี่ยซึ่งน้องมะนาวก็อาศัยพื้นที่หน้าร้านของพี่สาวนี่แหละเปิดเป็นร้านขายไอศครีมกะทิมะพร้าวอ่อนทรงเครื่องเนื่องจากชาวมาเลเซียเนี่ยชอบไอศครีมมะพร้าวอ่อนเป็นอย่างมากเมื่อเดินทางมาท่องเที่ยวบริเวณชายหาดนี้ค่ะก็จะต้องกินไอศครีมมะพร้าวอ่อนทุกครั้งให้ชื่นใจรับลมเย็นๆกันหน่อยค่ะสำหรับไอศครีมกะทิมะพร้าวอ่อนทรงเครื่องเนี่ยเจ้าของร้านนะคะน้องมะนาวบอกว่าสั่งตรงมาจากจังหวัดปัตตานีเป็นร้านชื่อดังรสชาติอร่อยของที่นั่นเลยเมื่อได้มาผสมกับเนื้อมะพร้าวอ่อนและเครื่องปรุงหลากหลายชนิดที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละวันค่ะก็จะช่วยสร้างสีสันให้ชวนน่าทานยิ่งขึ้นนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะเข้ามาซื้อชิมกันแล้วถูกใจก็จะแวะมาซื้อใหม่ทุกครั้งค่ะในส่วนของราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะ ใส่ถ้วยค่ะกระดาษราคาอยู่ที่ 35 บาทเท่านั้นหากใส่ในกะลามะพร้าวอ่อนค่ะราคาก็จะอยู่ที่ 50 บาทลูกค้าชาวมาเลเซียเนี่ยก็บอกนะคะว่านิยมทานมากๆโดยน้องมะนาวค่ะก็เล่าด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอช่วงวิกฤตโควิด -19 ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศบริเวณนี้เงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีชาวมาเลเซียเข้ามาในช่วงโควิดแต่เมื่อมีการเปิดด่านพรมแดนสะเดานะคะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียรวมไปถึงพื้นที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมากก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ไอศครีมมะพร้าวอ่อนทรงเครื่องเนี่ยได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ